เขา
ใส่เขา
มากระทืบเขาตบเขาถ
ตบทีเดียวูนี่ก็คือได้ย้ายแล้วมันก็วิ่งไปฟ้องแล้ว
กไหม อ่าแต่เขาไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนั้นแล้ว
เขาไม่อยากแล้ว
เขาก็เลยแบบหลอนไปเลยแบบโวยวายถูกไหม
หลอนมาเลยบอกไม่เอาไม่เอาไปกับคนอื่นเลยเราเอ้ยกูไม่ทำอะไรมึงแล้วมึงมึงกูไม่ยุ่งกับมึงแล้วตลอด
อืม แต่นี่รู้อยู่แล้วว่าหนูไม่ทำแน่นอนเพราะ
ไม่ทำเลยไม่ยุ่งกับไม่ยุ่งกับคนนี้เลยใครก็อยากมายุ่งกับมันเพราะว่าเหมือนเหมือนอะมันดูแลเราด้วย
ในเมื่อเขากลัวแบบนี้ เราอ่าเป็นผู้จัดการเราแล้วอืม
เออ อ่าคอยดูแลเราทีนี้เราก็ทำไงวะเนี่ยเอาเอาไงวะเฮียไม่อยากอยู่อะย้ายห้องอีกย้ายห้องนี้ช่วงนั้นจะเป็นในนี่ใหม่ๆเลยอะไรวะโรคอะไรวะไข้หวัดนกอ่าช่วงนั้นจะเป็นไข้หวัดนกเขาเลยต้องย้ายย้ายไอ้พวกที่จะออกแดนแปดไปรวมมันไว้ข้างล่างแล้วก็ไอ้พวกคนในแดนที่อยู่ในแดนประจำมาย้ายขึ้นข้างบนเขาเขากันเนี่ยกันว่าพวกไปแดนแปดอ่ะจะไปติดเชื้อมาแล้วก็จะมาแพร่ในแดนใช่ไหมเขาเลยเอาพวกเนี้ยอยู่ข้างล่างหมดแล้วเอาคนในแดนอ่ะย้ายขึ้นสลับกันขึ้นไปข้างบนแต่ลงมามันก็เจอกันเหมือนเดิมอะโค
ไม่เป็น อืมอืม อ๋อ อืมมันไม่
มึงย้ายกูเพื่อ
มันจะกันกันยังไง
มึงมึงกันอะไรวะเนี่ย
เออเอา
มันระบบไหนก็ไม่รู้แล้วก็เออขึ้นไปข้างบน <laughs> ขึ้นก็ขึ้นย้ายก็ย้ายนี้เราก็เฮ้ยเดี๋ยวขอไปอยู่ห้องเดียวกันหัวหน้าผมขออยู่ห้องเดียว